สวัสดีค่ะโสภาชันทารุไมนะคะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ CV Summary ค่ะ สัปดาห์นี้จะพาคุณผู้ชมนั้น ไปทำความรู้จักกันกับอีกหนึ่งบริษัท นั่นก็คือบริษัท The Clinic คลินิกเวชกรรม จำกัด (มหาชน) หรือว่าคลินิกนั่นเองนะคะ เขาเป็นผู้นำด้านคลินิกเวชกรรมในประเทศไทย ให้บริการปัจจุบันมีทั้งเรื่องของการดูแลผิวหนัง ตกแต่งศัลยกรรมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมด้วย คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกับแบรนด์ The Clinic แต่ว่าปัจจุบันเขามีการเพิ่มแบรนด์ค่ะ แล้วก็แตกลายไปเพื่อเน้นการเติบโตในระยะยาว แล้วก็เจาะกลุ่มลูกค้าที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น รายละเอียดนั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อม ๆ กันค่ะ
คลินิกเข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai เมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดอะคลินิกสร้างแบรนด์มาเป็นเวลา สิบหก ปี ทำให้แบรนด์เป็นที่จดจำของผู้บริโภค ปัจจุบันคลินิกใช้กลยุทธ์ multi-brand เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย โดยมีแบรนด์หลักที่แตกต่างกันดังนี้ เดอะคลินิกเน้นกลุ่มลูกค้า Gen X และกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงระดับ Luxury และ High End ให้บริการด้านความงามและผิวพรรณระดับพรีเมียม Lab X เจาะกลุ่มลูกค้าระดับพรีเมียมที่ต้องการนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในการดูแลผิว L Clinic เน้นกลุ่มลูกค้าอายุน้อยที่ต้องการบริการความงามในระดับพรีเมียม mass ด้วยราคาที่เข้าถึงได้ง่ายขึ้น The Clinic Surgery Center ศูนย์ศัลยกรรมความงามใหญ่ที่สุดในสยามสแควร์ ให้บริการศัลยกรรมตกแต่งแบบครบวงจร และคลินิกเวลเนสสปาเน้นบริการด้าน wellness เพื่อตอบโจทย์กลุ่มผู้สูงอายุที่ต้องการมีสุขภาพดีและอายุที่ยืนยาว ด้วยกลยุทธ์เหล่านี้ช่วยให้คลินิกสามารถขยายฐานลูกค้าได้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย และสร้างโอกาสเติบโตในตลาดความงามและสุขภาพได้อย่างแข็งแกร่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาบริษัทมีการเร่งเปิดสาขาถึง สิบแปด แห่ง ส่งผลกระทบบ้างในช่วงแรก ส่วนในปีนี้บริษัทมีแผนลงทุน สามร้อย ล้านบาท เพื่อขยายสาขาใหม่ สิบ แห่ง ทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ปัจจุบันคลินิกมีลูกค้าต่างชาติคิดเป็น สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของฐานลูกค้า โดยบริษัทตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนนี้เป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
คือต้องบอกว่าแบรนด์ที่อยู่ภายใต้กลุ่มของเราก็มีสามแบรนด์เรามีหลาย segment ที่เราจับนะอย่างตัวที่เป็น core ของธุรกิจเราคือแบรนด์ The Clinic เนี่ยจับกลุ่ม High End ถ้าในบรรดา chain คลินิกเองเราก็เป็น tier บน ถ้าเปรียบเทียบกับโรงแรมก็เหมือนโรงแรมหกดาว แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีการ execute แบรนด์ที่ สอง ที่ สาม อย่าง Lab X กับ L Clinic เพื่อจับ segment ที่เป็นเอ่ออย่างเอ่อ Lab X ก็เป็น Premium Mass ขึ้น อาจจะต่ำกว่า The Clinic นิดนึงแต่ยังเป็นกลุ่มบนอยู่ที่มีกำลังซื้อสูง ส่วน L นี่ก็จะเป็น Mass มากขึ้นครับ
ค่ะ การที่เราแตกลายให้มันครอบคลุมในทุกๆกลุ่มเป้าหมายเนี่ย หลายคนก็มองว่าจริงๆมันก็ดีเพราะมันจะได้ครอบคลุม
ครับ
กับอีกอีกมองหนึ่งอีกมุมนึงก็คือมันจะเป็นการแย่งลูกค้ากันเอาเองไหม
ครับก็จริงๆจากข้อมูลที่เราเก็บมาตลอดนะครับว่าลูกค้าที่ overlap กันโดยเฉพาะอย่าง LabX กับ The Klinique เนี่ยต่ำมากๆจากฐานลูกค้าของ The Klinique ทั้งหมด สามแสน กว่ารายเป็นลูกค้าที่ overlap กับ LabX เองแค่สักเก้าสิบรายคือถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์จะต่ำมากๆครับเนื่องจากว่าพอดูสภาวะตลาดตลาดมัน fragmented มากๆเราขนาดใหญ่ขนาดนี้ market share เรายังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะกินกันเองมันค่อนข้างต่ำเทียบกับโอกาสที่จะเติบโตในแต่ละ segment นะครับ
สำหรับตลาดความงามโดยรวมในประเทศไทยมีมูลค่าประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และคาดการณ์ว่าจะเติบโตเฉลี่ย สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในอีก ห้า ปีข้างหน้า ส่วนคลินิกความงามมีผู้ประกอบการประมาณ สองพัน ราย และมีจำนวนคลินิกกว่า สองพันห้าร้อย แห่ง และคาดว่าตลาดจะเติบโตต่อเนื่อง จนในอีก เจ็ด ปีข้างหน้าตลาดรวมจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น ล้านบาท จึงยังเป็น sector ที่น่าสนใจ
ก็จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็น segment หรือว่า sector ที่ผมเชื่อว่าต่อให้เราไม่ต้องมีจำนวนประชากรเพิ่มแล้วเนาะแต่ว่าจริงๆลูกค้าที่จะใช้บริการในในอุตสาหกรรมนี้ก็น่าจะเพิ่มเรื่อยๆทั้งคนไทยเองนะที่เราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับยังไม่รวมถึงลูกค้าต่างประเทศที่เขาเห็นเราอ่ะเป็นเขาเรียกว่าจุดเป็นจุดที่อุตสาหกรรมนี้เราแข็งแรงมากเลยในประเทศไทยเนาะทั้ง ซี แอล เอ็ม บี อินโดนีเซียหรืออะไรเงี้ยเขาก็ให้การยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยเก่งกว่าเขาแหละเก่งกว่าคุณหมอฝั่งนั้นยอมจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลมาทำเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งเป็น area ที่ถ้าเกิดเราจะบอกว่ามันจะมี growth stock หรือมี super stock เนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้อยู่ในอุตสาหกรรมเหล่านี้อยู่ครับ
อย่างไรก็ตามแม้ว่า เดอะคลีนิก เป็นผู้นำในตลาดคลินิกความงามแบบเชนในประเทศไทย มีศักยภาพเติบโตสูงตามตลาดความงามที่ขยายตัวต่อเนื่อง มีความสามารถในการแข่งขันที่แข็งแกร่ง และมีแผนการขยายธุรกิจที่ชัดเจน แต่นักลงทุนควรติดตามผลประกอบการ การขยายสาขา ตลอดจนสภาวะการแข่งขันในตลาดอย่างใกล้ชิด
เออผมคิดว่าการที่เขาขยาย branding ลงไปตลาดล่างมากขึ้นก็เพื่อขยายฐานลูกค้าแล้วก็ขยายตลาดเพราะว่าโดยปกติแบรนด์ The Klinique เนี่ย คิดว่าเป็นลูกค้าเขาส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่มีกำลังซื้อแล้วก็เป็นตลาดบนแต่ว่าลูกค้าที่อยู่ฐาน middle ถึง low เนี่ยก็เป็นฐานที่ค่อนข้างใหญ่ ซึ่งตลาดตรงเนี้ยก็อาจจะยังไม่ใช่ฐานลูกค้าเขาการที่เขาไปเปิดแบรนด์เพิ่มเนี่ยก็ถือว่าเป็นการขยายตลาดของบริษัทตัวเอง นะครับ แต่ว่าก็เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงก็น่าจะต้องติดตามว่า คือเนื่องจากว่าฐานลูกค้ากลุ่มล่างเนี่ยก็มีความเอ่อ price sensitive มากขึ้นก็อาจจะต้องรอดูว่าการที่เขาจะสร้าง branding แล้วก็กลยุทธ์ที่เขาจะทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมอันนี้ก็อาจจะต้องติดตามเพิ่ม
นอกจากนี้ความเสี่ยงสำคัญของอุตสาหกรรมความงาม คือภาวะการแข่งขันในธุรกิจที่สูง พฤติกรรมผู้บริโภคและเทคโนโลยีการรักษาดูแลความงามเปลี่ยนแปลงเร็ว ส่วนความเสี่ยงด้าน อี เอส จี ที่สำคัญ คือความปลอดภัยของการรักษาข้อมูลของผู้ที่มาใช้บริการ รวมถึงผู้ถือหุ้นใหญ่ที่ถือหุ้นของบริษัทเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูในมุมของนักวิเคราะห์กันบ้างนะคะ บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีมีมุมมองเชิงบวกต่อการที่บริษัทวางเป้าหมายรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไว้ที่ สามพันห้าร้อย ล้านบาท เติบโตเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อน โดยปัจจัยสนับสนุนหลักๆนะคะ มาจากการที่เป็นผลจากการขยายสาขาในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา เพิ่มขึ้นจาก สี่สิบ เป็น เจ็ดสิบสอง แห่ง และจะเริ่มเข้าสู่ช่วงเก็บเกี่ยวผลประกอบการ คล้ายช่วงไตรมาส สี่ ปีที่แล้วที่เริ่มเห็นการฟื้นตัว โดยเฉพาะแบรนด์ Lab X ที่มีสัดส่วน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ที่แบรนด์นั้นยังไม่ดังเท่า The Clinic ต้องใช้เวลาในการสร้างฐานลูกค้า แต่ปัจจุบันผลตอบแทนเริ่มดีขึ้นแล้ว โดยรวมคาดว่าอัตรากำไรจะเริ่มฟื้นตัวด้วย มองเป้า Net Margin สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าที่ตลาดคาด สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแผนการเปิดสาขาในปีนี้ กรุงศรีมองว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติ สิบ แห่ง แบ่งเป็นแบรนด์คลินิก สาม แห่ง Lab X สี่ แห่ง และ L คลินิก สาม แห่ง ขณะที่ส่วนสปายังไม่มีแผนเปิดเพิ่ม ยังเน้นขยายฐานลูกค้า ส่วนแผนระยะกลางที่จะเริ่มเน้นสัดส่วนลูกค้าต่างชาติเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปัจจุบันอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มมีการจัดตั้งทีมดูแลโดยเฉพาะ เป็นภาพคล้ายกับผู้ประกอบการเจ้าอื่นที่เริ่มเปิดตลาดต่างประเทศ และภาพระยะยาวต่อยอดไปยังกลุ่มเวลเนสครบวงจร จึงแนะนำซื้อโดยให้ราคาเป้าหมายที่หุ้นละ สามสิบหก บาท มาดูที่ ไอ เอ เอ Consensus เพิ่มเติมนะคะ จากเว็บไซต์ของ เซ็ทเทรด ดอท คอม พบว่ามี เจ็ด โบรกเกอร์แนะนำซื้อ โดยมีราคาเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฉลี่ยอยู่ที่หุ้นละ สามสิบเจ็ดบาท สิบเก้า สตางค์ ซึ่งล่าสุดบริษัทเพิ่งประกาศจ่ายปันผลสำหรับงวดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่หุ้นละ เจ็ดสิบห้า สตางค์
คลินิกเขายังมีแผนในการขยายสาขาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศด้วย แต่ผู้บริหารบอกว่าจะไม่เร่งรีบเหมือนปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ รวมทั้งเรายังคงต้องติดตามกลยุทธ์ทางการตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเจาะลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ จากฐานปัจจุบันค่ะที่อยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ให้เพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้ค่ะ ขอบคุณสมาคมนักลงทุนประเทศไทยและบริษัทหลักทรัพย์พายสำหรับการไป CV Summary สัปดาห์นี้ด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นบริษัทไหนติดตามได้ในทุกช่องทางออนไลน์ของทันหุ้นค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ